โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง rokybix นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense กันนะครับ ซึ่งผมกลับมาเล่นแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Hyper Upgrade Titan Speakerman กันนะครับ ซึ่งเป็นระดับของ Exclusive นะ ก็เราจะมาดู stat ของเขาก่อนเลยนะครับ damage จะเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองหมื่น ระยะการโจมตี ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า นะครับ cooldown จะหนึ่งถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ดี พี เอส จะเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง วิถึง แปดหมื่น ต่อ หนึ่ง วินะครับ โอเค แล้วก็จะไปรีวิวกันเลยดีกว่า
My style is ridiculous.
อยากได้ hyper ว่ะ
ซื้อมาดิ ซื้อดิพันหนึ่งอะ
เอ้าไปอีกไม่รอกูอีกแล้วเหรอ
เอ้าลืมลืมอีกแล้ว
สองสองรอบเลยน่ะ
ก็ลืมอีกแล้วอะกูนึกว่ากูเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มตังก่อนนะครับ ให้คุณโคโค่เขาต้นเกมไปก่อนนะครับ เราก็รอตังเพื่อซื้อ hyper มารีวิวกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็วาง hyper ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาวางตรงนี้เลยเนาะ ครับ หน้าตาตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นแรกเราอัพใช้ตังค์สี่พันนะครับ damage เขาจะเพิ่มมา หนึ่งพัน แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตี สิบ แล้วก็ลด cooldown ศูนย์จุดห้านะครับ
ทำไมเงียบจังครับ
โอเค อัพเลย เขาก็จะ เอ่อ มีกระบอกปืนมาครับ ขั้นต่อไปเราก็จะใช้ หกพัน นะครับ เพื่ออัพเกรด ก็จะเพิ่มระยะการโจมตีมา ห้า แล้วก็เพิ่ม damage มาอีก สามพัน นะครับ โอเคครับ แล้วก็อัพให้เป็นเลเวลสามเลยเนาะ ก็จะเพิ่มปืนมาอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ ขั้นต่อไปเราก็จะใช้ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะบวก damage มา เจ็ดพันเก้าร้อย บวกระยะการโจมตีมา ห้า แล้วก็ลด cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวผมบังตัวช่วยครับพี่
โอเคครับ เราก็จะมาอัพให้เป็นเลเวลสี่เลย ก็จะเป็น damage หนึ่งหมื่นสี่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ cooldown ศูนย์จุดสี่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะอัพเป็นขั้นสุดท้ายได้แล้ว โอเค ก็จะเป็น damage สองหมื่น ระยะการโจมตี ห้าสิบห้า แล้ว cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเค มาตอนนี้ผมก็จะ speed คลิปเลยแล้วกัน ผมจะวาง hyper รัวๆเลย กดเบสนี้แหละ
ใช่เหรอ เว็บนี้กูเตรียม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาเร็วไอ้เหี้ยที่ไหนเราได้เราเฟสอ่ะ ไอ้ไก่นั่นแหละไอ้ไก่นั่นเท่าไหร่วะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อู้ไอ้ไก่สองตัวอู้ตัวละสิบล้านยี่สิบล้าน ไอ้ไก่ยี่สิบล้านไหวไหมเนี่ย น่ะน่ะน่ะมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เหี้ย
บักเว็บไหนแม่บักแม่งชอบบักอันนี้ตลอดเลยดูดิอุ้ยอาจจะทันไหมนะ
ถึงอะไรเหี้ย
ดูว่ามันบักเว็บเดียวตลอดเลยอะ
อีกแล้วอ๋อ
บักอะโอ้ไอ้เหี้ย I am อีดอกไอ้เหี้ยมันตีนไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรเกมกับกำหมาหมาขาดตัวทิ้งแม่งเลยเกมโง่ๆเกมควาย